สวัสดีนะครับทุกคนครับวันนี้มาแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะฮะ CoffeeChaCafe' นะครับ อยู่กับบรรยากาศดีๆเลยนะฮะ ช่วงเช้าๆวันนี้ สวัสดีครับพี่อ้อย วันนี้ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่เนาะช่วงเปิดกล้อง พี่อ้อยสวัสดีก่อนเลย ปกติพี่อ้อยจะลืมไปแล้ว <laughs> มัวทำออเดอร์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูเปิดกล้องกันเลย วันนี้เราได้อะไร เป็นกาแฟสดนะครับ มาแล้ว
นมข้นต้องตั้งตากแดดแล้วนะเนี่ย
<laughs> อ๋อใช่ไหม นี่สาเหตุที่ว่าตั้งตากแดดใช่ไหม ให้เขาละลายเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
จะได้บีบง่าย
บีบไม่ออกเลยตอนนี้
<laughs> อันนี้แบบภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะครับ
แขนสั่นสะเทือนเลย
ไม่ต้องมีเครื่องอุ่นเครื่องอะไรให้ยากนะครับพี่อ้อย จับตั้งตากแดดไปเลย <laughs> ก็ได้เนาะ อุ่นดีอยู่นะครับพี่อ้อยแดดเช้าๆ
จ้า
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย
ค่ะ
<laughs> หอมกลิ่นกาแฟ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ลูกค้าพี่อ้อยเยอะขึ้นไหมเนี่ย
หน้าแปลกเยอะค่ะ เดินทางปีใหม่ดูแลตัวเองดีๆนะคะมีแผนจะกลับปีใหม่เนาะ
ครับ
ดูแลตัวเองดีๆเด้อ safety ดีๆนะคะ
ครับ
save ทั้งเรื่องการขับรถแล้วก็ save ทั้งเรื่องโรคภัยด้วยนะคะ
อันนี้น่าจะ เป็นลาเต้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ตีฟองนมรอแล้ว อันนั้นคือ คาปูชิโน่ใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
คาปูชิโน่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลาเต้ครับ พร้อมเสิร์ฟ
ไอคาปูมีฟองนมอะค่ะ ลาเต้ไม่มีฟองนม
เอาด้วยใช่ไหม
เอฟตาวันนี้จัดคริสต์มาสเหรอ อาราจัด อารามีของขวัญไหมอะปีนี้เขาก็มีของขวัญมาค่ะ
รู้จักความนะ ผู้ใหญ่ถามเดินเข้าหาเลย
เออจัดค่ะ
<laughs> อนุบาลหนึ่งด้วย จัดครับ
น้องชอบกินข้าวกับปลาทูเค็มนะคะ
<laughs> ใช่ไหม
หางปลาทู
อย่าว่าเถอะ
เอง
ปกติเด็กยังไม่กินปลาทูเค็มนะพี่อ้อย
วัน
ปกติเด็กจะชอบของหวาน
อันนั้นน้องคือหางปลาทูเค็มแหนมา
อ่า
ฮาดาเยอะนะ
<laughs> พี่อ้อยทักนะ พี่อ้อยทักเหรอ กินได้ไงเหรอ
ใช่ค่ะ ต้องรีบหา
เป็นตัวเลยเหรอพี่อ้อย
ใช่เป็นหางมันอะช่วงหางมันนิดหน่อยค่ะ
น้อง อืม
พี่อ้อยต้องได้หาไอ้ ผ้าเช็ดมือเปียกมาเช็ดมือน้องเพราะน้องจะไปจับขนม
อ๋อ เพราะว่าน้องจะเข้าโรงเรียนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แหนปลาทูเค็มมา
ทาดาอย่าทึ่งแต่ขนมพี่เลย
ฮาดาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเช็ดมือก่อนก็เลย
ครับ
น้องก็แบบอ้าวอ้าว
ถือถือ ถือกินเป็นขนมเลยวะ
ใช่คือกินเป็นเหมือนเรากินขนมแท่งเลยอะ
อ่า
แมวพันหัวแบบ
อารมณ์ควรจะกินเหมือนขนมป๊อกกี้อะไรอย่างนี้นะ <laughs> ปลาทูเค็มวาซาน
ชอบแฮะ
ไม่มีข้าวเหรอพี่อ้อยเห็น
ไม่
ดิบ แบบเพียวๆเลยใช่ไหม
เราอู้น้องกินได้จังไดนี่ แนวมักเพิ่นว่าซั่น
อืม
ก็คงจะกินข้าวกับปลาทูเค็มก่อนหน้านี้แล้วล่ะค่ะแล้วทีนี้ก็เลยแบบว่า ยังไม่อิ่มก็เลยขอหางปลาทูเค็มมาด้วย <laughs> น่ารัก
<laughs>
น้องแต่น้อง น้องฉลาดฉลาดเลย
ครับ
เราพูดอะไรด้วยอย่างเงี้ย น้องจะพูดด้วยตลอด
อืม น้องจะโต้ตอบตลอด
น้องจะโต้ตอบแล้วก็ไม่อาย
โอ้ชาเขียว นี่เป็นของ คุณแม่นะฮะน้องทาดาแล้วก็น้องมินตา
ใช่ ชื่อน่ารักทาดามิน
<laughs> มินตานี่เป็นพี่สาว
พิซซ่า
อ่า เดี๋ยวลูกค้าจะมารับนะครับ น้ำไหลแรงหรือยังพี่อ้อยทุกวันนี้
เท่านี้ละค่ะ
<laughs> ต้องเปิดแบบแช่ไว้เนาะเดี๋ยวจะไม่มีน้ำใช้ เปิดไว้ในอ่าง จริงๆแก้วแบบนี้ถ้าน้ำไหลปกตินี่พี่อ้อยหยิบไปล้างแล้วนะครับ นี่จะต้องใช้น้ำล้างแบบประหยัด
Espresso เย็นนะคะ
เผื่อมีลูกค้าสั่งชาเขียวใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
ชงไม่ได้กันเลย
ทำก่อนเลย
<laughs> ต้องประหยัดน้ำล้างน้ำไม่ไหลฮะ ผมว่าคุณแม่น้องทาดาลืมชาเขียวพี่อ้อยแน่ๆเลย
น่าจะไป นาแล้วตอนนี้
อ่า <laughs> จะดีหน่อยแม่เขาจ่ายตังค์ไว้พี่อ้อย
ไม่งั้นพี่อ้อยคิดหนักเลย
<laughs>
ต้องกินเอง
เอานมสดน้ำผึ้ง
ค่ะ
ไปหา ไปยาก เออผมก็อยู่นั่นเหรอ
พ่อคะดูให้หน่อยนมสดนมผึ้งกี่บาท
ยัง มันแค่บอกไปหาแค่มันไม่อยู่ไกลแต่มันบอกให้เราไป
นมสดน้ำผึ้ง
ให้กูไปรับ
35พี่อ้อย35 35แล้วก็40นะครับ กิฟบังไว้
อ๋อก็หา
ถ้าปั่นนะ40
อืม
เย็น35ครับ มาแล้วนมสดน้ำผึ้ง
วิชานี้ มีเน้นมากมัน ทำไม่ได้ แล้ว12 แต่ที่กี่รอบ 28 รอบ เหลือ น่าเกินเลย
ใส่แบบนี้เพราะว่ากันหกนะคะ
<laughs>
ถ้าฝาแบบนี้จะหก
ครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับ
นมสด 25นมสดน้ำผึ้ง 35 จ้า
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะครับสวัสดีครับ
อันนี้ของ นมสดปกติเนาะ
มึงครับ
ไม่อันนั้น25ค่ะนมสดปกติ อันนี้35นมสดน้ำผึ้ง เงินทอน75
ไปทางรัฐก็
เงินทอนจ้า คุณค่ะ